สะสมพลังจิตวันละนิดวันละนิด เด็กๆเคยหยอดกระปุกออมสินไหม เด็กๆเคยหยอดกระปุกออมสินทีนี้ เรานั่งสมาธิก็เหมือนเราทำบุญทุกวัน เติมบุญทุกวัน เติมบุญให้กับตนเอง เราเติมบุญให้กับตนเองพี่พง
เราทำไมด้วย สมมุติว่าถ้าเราเป็นหวัดเรามีสมาธิใช่ไหมคะ เราก็จะต้องกินยา กินยาให้ตรงเวลา ถ้าเรากินยาไม่ตรงเวลาทำไมไข้ก็จะกลับ
ตามสะสมพลังจิตด้วยนะสะสมแต้มบุญใช่ไหมที่ครูเคยบอก สมาธิเนี่ยมีได้สองแบบ การนอนหลับก็ทำให้เรามีสมาธิได้ สมาธิ จากการนอนหลับเขาเรียกว่าสมาธิธรรมชาติ นอนหลับสมาธิอันที่สอง
อาการกิริยาเจ็บครรภ์โดยไม่มีเหตุผล นักเรียนสังเกตไหม เวลานักเรียนนั่งสมาธิปุ๊บ หลับตาปุ๊บ นักเรียนจะรู้
เวลาสิ้นลมจะพบทางดี สิ้นลมคืออะไร ก่อนชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตเรา เวลาที่เรา
การนั่งสมาธิเนี่ยก็จะทำให้จิตใจ เป็นไง ไม่เครียดนะคะ สร้างความสบาย ให้กับจิตกับใจเรานะคะ ก็จะกำจัดโรคภัยต่างๆ
12 ข้อ หนูได้นั่งสมาธิไหมทุกวันนี้ แล้วก่อนนอนนะคะ ได้สวดมนต์นั่งสมาธิไหม สะสมบุญวันละนิดวันละนิดนะคะ
มือขวาทับมือซ้ายหรือยังไหนลองทำให้ครูดูซิว่าลืมกันหรือเปล่า มือขวาทับมือซ้ายนะลองเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายด้วย แล้วลองหลับตา หลับตา นะคะ ลองกำหนดลมหายใจนิดนึง
ข้าวหรือเลือกกิน เราตื่นแล้วเราก็มีความสุขใช่ไหมอ่ะระหว่างง่วงนอนกับนอนแล้วตื่นอันไหนมีความสุข ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสิ่งต่างๆวัตถุประสงค์ของเราเราทำเพื่อให้มีความ
เขาบอกว่า ขาหลังตรงเราฐานเราเนี่ยฐานหมายถึงว่าตอนที่เรานั่งสมาธิ เราพยายามให้มันอยู่ตรงใจใจของเราอยู่ตรงไหนคะ อกด้านไหน ด้านซ้ายนักเรียนเดี๋ยวหนูเลือกเอาแล้ว ที่หนึ่งคือตรงนี้คืออะไร
เราได้ประโยชน์ข้อที่สี่นะคะทำให้เราหลับสบายคลายกังวลนะคะใครเคยนอนไม่หลับบ้างคะ แบบนี้นะถ้าการทำสมาธิของเรานะคะมือลงค่ะเกิดการทำสมาธิของเราจะมีประโยชน์ ชน์ก็คือข้อหนึ่งทำให้เราเนี่ยหลับสบายนะคะ มาดูข้อที่สามว่ามันถูกต้องไหม ต่อไป ข้อ5นะคะทำให้ระงับความร้ายกาจความเกรี้ยวกราดความโมโหของเรานะคะจะทำให้เราได้ดีขึ้นเนาะ ข้อ6นะเวลาทำสมาธิให้เราแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายด้วยนะคะ ข้อต่อไปกำจัดโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถ้าจิตใจเรานะคะ สุขภาพแข็งแรง ใจเราแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็โรคภัยต่างๆเนี่ยไม่มารบกวนแน่นอน 3
ควบคุมได้ดีที่สุดคะ ก็คือตัวเราเอง ดังนั้นถ้าเราฝึกสิ่งที่ได้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวใคร ตัวเรานะคะ ดังนั้นเวลาเรามาปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยนะคะ ทุกคนต่างฝึกจิตฝึกใจ ฝึกร่างกายของตัวเอง ใครทำคนนั้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ย
ปวดเมื่อยเหนื่อยหิว นะคะ 2อาการกิริยาเจ็บคันโดยไม่มีสาเหตุ บางทีนักเรียนรู้สึกคันรู้สึกเจ็บทั้งๆที่ความเป็นจริงบางทีก็ไม่ได้มีตัวอะไรมากัดมาตอมนะคะ 3ความกระวนกระวาย 4ความหงุดหงิด